สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสายยอดี้และทางช่อง Channel YouTube ฟุตบอลไทยสายยอดี้ทุกท่านเลยนะครับ อัปเดตข่าวสารฟุตบอลไทย ฟุตบอลอาเซียน และฟุตบอลเจลีกกับผมยอดี้ประเสริฐมณีรชัยนักข่าวฟุตบอลไทยนะครับ EP นี้นะครับก็พาไปอัปเดตความเคลื่อนไหวนะครับของทีมชาติไทย U17 นะฮะก็ได้มีการประกาศรายชื่อออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ 30 คนนะครับตามรายงานข่าวก็บอกว่านะครับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะฮะก็ได้มีการประกาศรายชื่อ 30 นักเตะฟุตบอลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีนะครับเพื่อเก็บตัวรอบสุดท้ายที่ประเทศไทย และเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีรอบสุดท้ายนะครับหรือรายการ AFC U17 Asian Cup 2025 ที่ซาอุดิอาระเบีย ระหว่างวันที่ 3-20 เมษายน 2568 นะครับสำหรับทีมชาติไทยชุดนี้นะฮะก็มีการเก็บตัวมาอย่างต่อเนื่องนะครับภายใต้การดูแลของคุณอนุรุตนาคาสายผู้จัดการทีม และเซอร์เดชเด็ดมีลาภนะครับในฐานะหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับโดยในการแข่งขันรายการดังกล่าวนะครับทีมชาติไทยก็อยู่ในกลุ่ม A นะฮะร่วมกับซาอุดิอาระเบียเจ้าภาพอุซเบกิสถานและประเทศจีนนะครับโดยรายชื่อ 30 นักเตะทีมชาติไทย U17 ชุดนี้นะครับก็ประกอบไปด้วยนะครับเริ่มกันที่ผู้รักษาประตูนะฮะก็มีสุภกรภูลผลจากหนองบัวพิชญ FC ปิติกรแปลงไทยส่งครับจากโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีนะครับภูมิรพีสิริบุญญากุล จากโรงเรียนคาชิมะกักคุเอ็นนะครับประเทศญี่ปุ่นณัฐกรอัศวะพิทยโชตินะครับจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปดูกองหลังกันบ้างนะครับก็มีสุภวิทย์ผสมโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีภูรินัทภูลกำลังโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีชัชวัฒน์สหนันชัยชิดจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับธนพจน์อินทสิงห์สโมสรฟุตบอล PTT Academy วัฒนยูในรัศมีจากชลบุรี FC ภูริพันธ์โพทองจากเมืองทองยูไนเต็ดธัญวิสิทธิ์ตามันจากโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาวีระเทพนิมูลชาติจากโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครปฐมส่วนกองกลางนะครับก็มีดนุพลบุปผาจากโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีสรกิจแก้วศรีจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพานุพงษ์วันอ่อนจากกรุงเทพคริสเตียนพานุพงษ์พบสะใหญ่จากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนนะครับชัยวัฒน์เงินมาจากกรุงเทพคริสเตียนกิติภพชีพันคุงจากกรุงเทพคริสเตียนทัศดาพรพึ่งกุศลจากโรงเรียนวัดสุทธิวรารามนะครับขณะที่กองหน้าก็ติดกันมาหลายคนนะครับพานุวิทย์เจยาคมจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดบอลเมศละอองดีจากกรุงเทพคริสเตียน จอมพลหอมบุญมากรุงเทพคริสเตียนณัฐกิจโพสีการท่าเรือ FC ทิตินัยจงเกษกรจาก PT Academy ศิวกรพลสันจากโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครราชสีมาพีรดาล่าสวัสดิ์จากโรงเรียนอัสสัมชัญ ชินพงษ์บุญมากจากโรงเรียนสุขุลาวิทยาลัยภูทะเนศสมจิตจากสโมสรการท่าเรือ FC ธีรเทพละลึพลจากโรงเรียนสุขุลาวิทยาลัยซินวาเม็กเซไทเลอร์นะครับจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยนักกีฬาทั้งหมดนะครับก็จะทำการฝึกซ้อมเก็บตัวกันอีกครั้งนะครับเพื่อคัดเลือกตัวให้เหลือ 23 คนนะครับและทำการแข่งขันในรอบสุดท้ายต่อไปในเอเชียนคัพนะฮะโดยโปรแกรมของการแข่งขันฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดนี้นะครับในรุ่น 17 ปีก็ มีดังต่อไปนี้นะครับ นัดแรกนะครับ วันที่ 3 เมษายน ไทยพบอุซเบกิสถานนะฮะ เวลา 4 ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับ และนัดที่ 2 นะครับ คืนวันที่ 7 เมษายน ไทยพบซาอุดิอาระเบีย เวลาเที่ยงคืน 15 นาทีนะครับ ตามเวลาประเทศไทย และนัดที่ 3 ครับ คืนวันที่ 10 เมษายน ไทยพบจีน เวลาเที่ยงคืน 15 นาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับ ทุกนัดก็แฟนบอลไทยสามารถติดตามชมถ่ายทอดสดได้นะฮะ ทาง Facebook YouTube ช้างศึกนะครับ โดยการแข่งขันครั้งนี้ก็จะคัดเอา 8 ชาตินะฮะ เป็นตัวแทนทวีปเอเชียไปแข่งขันในศึกฟุตบอลเยาวชนชิงแชมป์โลกที่ประเทศกาตาร์ระหว่างวันที่ 5 ถึงวันที่ 27 พฤศจิกายน 2568 ต่อไปนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยชุดนี้นะฮะถือว่ามีโอกาสนะครับ เพราะคัดเลือกเอา 8 ทีมจากเอเชียไปแข่งขันด้วยกันนะฮะสำหรับวันนี้ฟุตบอลไทยสายยอดี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับด้วยการติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปฟุตบอลไทยสายยอดี้สวัสดีครับ